สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ASV Part คนเหนือค่ะ ASV Partner นั่นเอง มาพบกับเหมียวอีกแล้วนะคะ ASV Ambassador ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ หลังจากที่เราได้รับ challenge นะคะ จากทางบางแสนให้ไปวิ่งมินิมาราธอนนั่นเอง แต่จะมาแจ้งข่าวนะคะว่าตอนนี้บางแสนมินิมาราธอนเนี่ยไม่ได้จัดแล้วนะคะ เพราะว่าเรื่องของไวรัสนั่นเอง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งส่งข้อความมาว่ายังไงยังไงเราก็ต้องวิ่งนะคะ ทั้งหมด สิบ กิโลเมตร แต่จะเป็นการส่งผลแบบ virtual running นั่นเอง virtual running คืออะไรไปฟังพี่แม็กกันเลยค่ะ ล้อเล่นนะคะ virtual running นะคะ นั่นก็คือการวิ่งแบบเสมือนจริง ใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ช่วยในการจับระยะทางและเวลา และวันนี้นะคะ cut off ของเราอยู่ที่ สอง วันล้อเล่น สอง ชั่วโมงค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับแม็กอีกแล้วนะครับ ในวันนี้มาตัวเปล่า แม็กมาพร้อมกับตัวช่วยดีๆครับ นั่นก็คือ อะมิโนไวทัลนั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมิวอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มิวจะชวนเพื่อนๆพี่ๆนะคะ มาร่วมกันเชียร์นะคะสำหรับภารกิจพิชิตบางแสนนะคะ
สวัสดีท่านผู้ดู ทางบ้านนะครับ วันนี้บรรยากาศน่าวิ่งนะครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปวิ่งกันเลยจ้า
เราพร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับ ไป ตอนนี้วิ่งไป ห้า กิโลแล้วครับ สู้ต่อครับ
และตอนนี้นะคะเราก็วิ่งมาได้ สาม กิโลแล้ว เออ เรียกได้ว่าได้หนึ่งเกือบหนึ่งส่วนสามแล้วเนาะ เดี๋ยวเหลืออีก สอง part นะคะ อีก เจ็ด กิโล เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเหมียวจะทำได้ไหม เอาใจช่วยพี่ๆด้วยนะคะ
โอ้ยเหนื่อยมาก <laughs> วิ่งต่อได้ทันทีเลย
ผ่านมาแล้วครับ สี่สิบสาม นาทีนะครับ ตอนนี้กิโลเมตรที่ หก นะครับ
ตอนนี้เจ็ดกิโลแล้วนะครับ เหลืออีกสามกิโล สู้ต่อ
ตอนนี้นะคะทุกคนทั้งหมด หก กิโลแล้ว หก กิโลแล้ว ผ่านครึ่งนึงมาแล้ว เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่าอีก สี่ กิโลเนี่ยทำได้ไหม ตอนนี้ใช้เวลาไป หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก หก นาที เออ ประมาณนั้น ทรงเริ่มเก็บไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะทำเท่าที่เราทำไหวแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ
เหลือสามกิโลเมตรครับ
เหลืออีก เจ็ดร้อยเมตรครับ ขอเดิน รู้สึกว่า น่าจะทันครับ น่าจะทัน
บอกว่าทุกคนสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้วิ่งได้ เก้า กิโลนะคะ แต่ว่าความมีคือหลง ไม่เคยคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเอง หลงไม่ได้ด้วย แล้วคือออกทางไหนก็ไม่รู้ดูสิ
ครบแล้วครับ นี่วิ่งไปทั้งหมดนะครับ หนึ่งชั่วโมง หกนาที สิบหก วินาที ถือว่าเป็น New Record ในรอบเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมาเลยนะครับ ผลที่เราตั้งใจวิ่งนะครับ แล้วก็มี Amino Vital นะครับ ช่วยเราให้ถึงเส้นชัยได้ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณ Amino Vital ด้วยนะครับ ก็ถือว่าแม็กทำภารกิจสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เชียร์แม็กนะครับ
โอเคทุกคน ตอนนี้ครบแล้วนะคะ สิบกิโล และเวลาที่ใช้ไปทั้งหมดนะคะ หนึ่งชั่วโมงกับอีก ห้าสิบสาม นาที วู้ ดี หนึ่งกิโล ว้าว
สำเร็จแล้วครับ สิบ กิโลเมตรนะฮะ ใช้เวลาไป หนึ่ง ชั่วโมงกับประมาณ ยี่สิบห้า นาที
ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณบางแสนมินิมาราธอนนะคะ ที่ให้ challenge เรามานะคะ Amino Vital ด้วยที่ช่วยให้เราไม่เสียกล้ามเนื้อแบบนี้นะคะ แม้ว่าเราจะเสียน้ำตาก็ตาม อ่าโอเค และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ASV Partner นะคะ ทั้ง ไลน์ Open Chat Facebook Fanpage และ YouTube Channel มาดูกันนะคะว่าภารกิจต่อไปจะเป็นอะไรให้กำลังใจด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตไปรักษาขาก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ